เช้านี้คุณนรัตน์ต้องเดินทางไปทอดกฐินที่วัดหนองประพงครับ ก็เป็นหน้าที่ของน้องเปรมครับ
เด็กวัดมารอแล้วครับนี่สองตัว เดี๋ยวรอหลวงพ่อมาก่อน
สีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
กินซะ ได้โชคดี มามามา มารอแล้วครับ สหาย อ้าวกินซะ Morning โชคดีมีสุข